สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ The Best Melon Farm อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรามาทำความรู้จักกับ พี่ฝ้ายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ฝ้ายจะเป็นคนพาเราไปชมเมลอนนะครับ และวิธีปลูกว่าจะทำกันยังไง ไปดูกันเลย
ก่อนอื่นนะคะ ที่เนี่ยที่ฟาร์มเราเนี่ยนะคะ ก็จะทำการเพาะเม็ดเอง แต่ละว่า เราไม่ได้แบบ บีบเม็ดเองเนาะใช่ทำเม็ดเอง แต่ว่าเมล็ดเนี่ยหาซื้อได้ตาม ท้องตลาดร้านขายปุ๋ยขายยาทั่วไปที่เขาขายพันธุ์เมล็ดพันธุ์นะคะแล้วแต่
ใน Facebook ก็มีขายเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกสายพันธุ์ไหนค่ะ ส่วนมากใช้คาเนมิสึเนาะเป็นพันธุ์คาเนมิสึเป็นเนื้อส้ม
ครับ
ใช่ค่ะ เป็นเนื้อส้ม ระยะเวลาของมันเนี่ยของเมลอนรอบปกติจะอยู่ที่ประมาณ80กว่าวันถึงจะเก็บได้นะคะจากเพาะ
ครับ
ก็คือเราต้องเอาซื้อเมล็ดมาแล้วก็มาเพาะ เองเนาะ
ครับ
เพาะใส่ถาดแล้วก็ใส่ถาดเล็กๆแยกไว้ก่อนนะคะแล้วเสร็จแล้วนะถึง ได้สักประมาณ1 อาทิตย์ หรือไม่เกิน10 วันนะคะก็เอาต้นกล้านั่นนะมาลงถุงเนาะ
ครับ
มาลงถุงแยกค่ะใช่ค่ะ
ถุงประมาณแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะถุงประมาณแบบนี้ก็คือส่วนวัสดุปลูกเนี่ยก็คือ แล้วแต่เราหาได้เลยค่ะ
บางคนใช้มะพร้าวสับ
มะพร้าวสับมะพร้าวที่เป็นขุยละเอียดก็ได้หรือแกบดำแกบเผาก็ได้ค่ะหรือดินผสมก็ได้ค่ะแล้วแต่
ครับ แต่ของเราจะใช้เป็นดินนะครับ
ดินผสมกับแกบเผาค่ะ
ดินผสมแกบเผา
ใช่ที่นี่ใช้ดินผสมแกบเผาค่ะ
ถุงก็กว้างประมาณนี้นะครับ เป็นถุงใหญ่
ใช่ค่ะถุงไซส์ประมาณ13 13เซน13ค่ะ
ไซส์13นะครับ
ใช่ค่ะแล้วแต่เราหาวัสดุเองได้เลยค่ะ
แล้วก็โรงเรือนนี่คือจำเป็นไหมครับ ต้องเป็นโรงเรือนแบบนี้
เอ อโรงเรือนเป็นแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ที่เราใช้ในโรงเรือนเนี่ยปลูกในโรงเรือนน่ะหนึ่งเราควบคุม เขาเรียกว่าเราควบคุมโรคแมลงได้ง่ายกว่าที่จะ ควบคุมโรคแมลงได้ง่ายกว่าที่จะปลูกข้างนอก
ครับ
เนาะเพราะว่าปลูกข้างนอกอ่ะ อัตราของแมลงอ่ะมันเยอะกว่าค่ะ
ครับ
ใช่เราก็ที่เราปลูกในนี้คือเราปลูกในโรงคือหนึ่ง เรื่องโรคเรื่องแมลงสองเรื่องเราจัดการ มันได้ง่ายค่ะดูแลง่ายค่ะก็คือดูแลเป็นโรงเป็นโรงเลยอย่างที่สวนเราเนี่ย
ครับ
เราจะปลูกอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ อาทิตย์หนึ่งลงต่อลงปลูกหนึ่งโรงเงี้ยค่ะ
อ๋อ มันจะ ไล่ไปเรื่อยๆให้มีผลผลิตออกมาทุกเดือน
ใช่ไล่ไปเรื่อยๆค่ะอาทิตย์หนึ่งหนึ่งโรง ให้มี
ทุกอาทิตย์
ผลผลิตทุกอาทิตย์ค่ะใช่ค่ะจะเก็บทุกอาทิตย์ที่นี่จะเก็บผลผลิตทุกอาทิตย์เนาะ
ครับ
อย่างต้นที่เห็นเนี่ยก็จะประมาณ14 วันแล้วหลังจากลงปลูก
อ๋อต้นนี้14 วันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะหลังจากลงปลูกนะคะ
นี่นะครับ
หลังจากลงปลูกใช่ค่ะ14 วัน เออจริงๆอ่ะ หลังจากลงปลูกต้นกล้าลงปลูกนะคะ
ครับ
ประมาณสัก29-30 วันอ่ะมันจะเริ่มมีดอกให้ผสมค่ะ ใช่มันจะเริ่มให้ผสมดอก
อ๋อ
ผสมดอกแล้วหลังจากผสมดอกเนี่ย เราก็นับไปอีก แล้วแต่สายพันธุ์เนาะอย่างคานิมิสึเนี่ยมันจะต้อง
ครับ
ผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยวอ่ะ45 วันหลังจากผสม
อ๋อ
ใช่ค่ะเราก็นับสมมติว่าวันนี้เราผสมได้เยอะที่สุดทั้งโรงเนาะที่เนี่ยจะนับเป็นทั้งโรงไงค่ะ
ครับ
ผสมได้เยอะที่สุดเราก็นับเป็นหนึ่งวันที่ผสมเยอะนะคะ
ครับ
นับเป็นหนึ่งแล้วก็นับไปอีก45 วันหลังจากผสมถึงจะเก็บได้ค่ะ
อ๋ออายุก็ไม่นาน
ไม่นานค่ะอยู่เลทประมาณ3 เดือนไม่เกินนั้นค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ3 เดือนไม่เกินนั้น
ทีนี้ เราเอามาปลูกตรงนี้แล้วเราก็เริ่มให้ปุ๋ย
ให้ปุ๋ยให้น้ำค่ะ
ปุ๋ยมันจะมาพร้อมกับสาย
ให้ปุ๋ย พร้อมสายใช่ค่ะที่เราเนี่ย ที่สวนเราเนี่ยเราจะให้แบบ มันเป็นระบบ เหมือนหัวน้ำหยดเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะเราให้หัวน้ำหยดโดยการให้ตั้งเวลาปล่อย
ครับ
ใช่ค่ะเป็นตั้งเวลาปล่อยก็คือให้ timer สั่งการปล่อยน้ำเป็นรอบไป ใช่ค่ะปล่อยน้ำเป็นรอบให้ผ่านหัวน้ำหยดเนี่ยค่ะ
รอบหนึ่งนี่กี่นาทีครับ
รอบนึงแล้วแต่ขนาดของต้นค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ละโรงแต่ละอันนี้เนี่ยคือให้ ไม่เท่ากันแต่สวนเราอะ ทั้งวันเนี่ย หนึ่งโรงเนี่ยจะให้8 รอบ
ให้8รอบ
ให้8 รอบค่ะแต่แต่ละรอบอะ ให้ไม่เท่ากัน แต่ละโรงให้ไม่เท่ากันอีกค่ะเราต้องดูความสมบูรณ์ของต้น
อืม
สภาพของถุงปลูกเนี่ยค่ะ
ครับ
ว่าน้ำมันพอไหมปุ๋ยพอไหมเนี่ยค่ะปุ๋ยที่เราให้เนี่ยก็คือให้ปุ๋ย AB ละลายน้ำปกติ
ปุ๋ยไฮโดรโปนิกธรรมดา
ใช่ค่ะละลายน้ำ AB
ละลายน้ำ
ปกติเลยค่ะ
ก็ปล่อยมาตามท่อนี้เลย
ปล่อยมาตามนี้ค่ะสลับกับการให้น้ำให้น้ำเปล่าค่ะ
ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะคือไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้ให้ปุ๋ยตลอดนะคะ ไม่ได้ให้ปุ๋ยทุกวันเนี้ยค่ะแต่ต้องสลับแล้วแต่เราจัดให้มัน2 วันหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะ
ครับ
ปุ๋ยใช่หรือว่าวันวันเว้นวันก็ได้แล้วแต่เราจัดตารางแล้วแต่สภาพภูมิอากาศของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็สภาพต้นว่าสูงขนาดไหน
ใช่ใช่สภาพต้นขนาดไหนให้ประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะก็การดูแลมันก็ไม่ยากเราแต่เราต้องเข้าทุกวันเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแต่เราต้องเข้าทุกวันแล้วก็ ช่วงแรกๆเนี่ยช่วงที่หลังจากที่ลงไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะ ต้นเมลอนมันจะเริ่มมีแขนงให้เห็นเนาะ
ครับ
แขนงมันจะออกตรงซอกใบแบบเนี้ยค่ะ ใช่แต่ตอนเนี้ยคือเอาออกไปหมดแล้วมันจะเป็น
เราต้องเอามันทิ้ง
เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้นี่ค่ะ เราต้องเด็ดมันเอาออกเอาทิ้งใช่ค่ะเราต้องเด็ดทิ้ง
อ๋ออันนี้คือ เด็ดทิ้งเลย
ไว้ประมาณ10กว่าใบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นับเราก็นับจากต้นแรกเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวต้องรอให้มันใหญ่โตอีกก็ขึ้นไปประมาณ10 อันนะประมาณสิบแล้วก็
10แล้วก็
ทิ้งไว้ให้มันยาวเลยค่ะปล่อยมันยาวแล้วถึง ถ้าต้นมัน ก็จะประมาณเกือบ25 วันประมาณนี้ค่ะ25 26 วันเราก็เริ่ม เอาจากแขนงที่เราทิ้งไว้10ข้างบนนั้นนะคะ
ครับ
ทิ้งไว้ก็มาคัด มาเก็บแขนงไว้ ต้นหนึ่งเราจะเก็บไว้3แขนงอะค่ะ ก็คือต้นที่เป็นลูกที่มีลูกของมันเขาเราเรียกแขนงเนาะ
ครับ
ใช่เราจะเก็บไว้3แขนงค่ะ
แล้วมันก็จะเลื้อยขึ้นไปบนนี้
ใช่เราก็ต้องพันทุกวันค่ะเราต้องพัน
สามแขนงนี่คือต่อหนึ่งอันเหรอ
ใช่ต่อหนึ่งต้นค่ะ
ต่อหนึ่งต้น
ใช่ค่ะ3แขนงต่อหนึ่งต้นแล้วก็เราก็เก็บไว้พันไว้อะค่ะเก็บไว้แล้วต้นมันใหญ่
อ๋อมันอาจจะมาพัน
มันจะพันต้นนี้มันจะพันอันนี้ค่ะ
อันนี้อันเดียว
แต่อันนี้มันเป็นห้อยลูกค่ะเราเก็บไว้เอาไว้สำหรับ
อ๋ออันนี้คือไว้ห้อยลูก
ใช่อันนี้ค่ะเชือกเส้นหนึ่งมันก็จะมี2อันแบบนี้ค่ะแล้วก็เก็บไว้ห้อยลูกนะคะ
อ๋อ
ใช่
ถ้าใครไม่มีโรงเรือนก็ต้องมีที่แขวนเหมือนราวตากผ้าแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องมีที่แขวนค่ะมันต้องช่วยพยุงต้นเงี้ยค่ะ
ต้องมีที่แขวนให้เขา ครับ
ใช่อย่างสมมติว่าเราก็ต้องเข้าดูเนาะบางทีมันมีเรื่องโรคเรื่องอะไรอะอย่างต้นเนี้ยค่ะ นะคะมันเป็นโรค
อันนี้เป็นโรคอะไรครับ
มันเป็นไวรัสที่มาจากแมลงค่ะ มันเขาเรียกทางศัพท์ทาง เมลอนเขาเรียกว่าต้นเป็นไวรัสเนาะเราก็ต้องถอนออกเลยค่ะ
อ๋อนี่คือทิ้งเลย
ใช่ค่ะทิ้งเลยค่ะ
แก้ไม่ได้แล้ว
คือแก้ไม่ได้ค่ะยังไงก็แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ค่ะ
ต้องเอาไปทำลายด้วยเดี๋ยวมันจะแพร่มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเห็นวันนี้เราไม่เอาออกใช่ไหม
ถึงทางนี้ อืม
พรุ่งนี้ต้นพรุ่งนี้ก็จะไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ
เราต้องรื้อถอนออกอย่างเดียวค่ะใช่
นอกจากโรคไวรัสแล้วมีโรคอะไรอีกไหมครับ
ลาน้ำค้างค่ะ
อันนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ค่ะมันจะทำเริ่มทำให้ใบไหม้ถ้าต้นเนี้ยเราก็เอาออกเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วเราไม่ต้องฉีดยาอะไรเลยเหรอครับ
ต้องพ่นค่ะยาในโรงก็ต้องพ่นยาค่ะพ่นยาการพ่นยาก็คือ ตามเขาเรียกว่า ตามโรคของมันเนาะ
ถ้าเกิด
เราเจอแมลงตัวไหนเราก็พ่นยาตัวนั้นค่ะ
อย่างที่เราเจอราน้ำค้างแบบนี้เราก็เอายาเชื้อรามาพ่น
ใช่ค่ะยามันจะมียาลาน้ำค้างอยู่แล้วค่ะพ่นอย่างที่อย่างสวนเราเนี่ยยามีประมาณ20กว่าตัวเลยค่ะแต่เราใช่ค่ะเราจะใช้สลับหมุนเวียนกันไป
โอ้โห
แต่ว่าถ้าเจอถึงจะใช้นะคะ
ครับ
ไปถ้าไม่เจอราน้ำค้างไม่เจอแมลงเนี่ยเราแค่พ่นพ่นกันเฉยๆค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเจอต้องพ่นทีหน่อยค่ะ
ครับ
มันก็อยู่ที่เราว่าเราจะ เขาเรียกว่าแล้วแต่เราว่าเราจะจัดตารางยังไงสำหรับพ่นมันเนี้ยค่ะ
ครับ
คิดว่าบางทีเนาะปลูกในโรงอาจจะไม่มีแมลงเงี้ยค่ะมันก็ยังมีค่ะมันก็ยังเข้าอยู่ค่ะใช่เราก็ต้องพ่นเหมือนพ่นกันไว้เฉยๆค่ะ
ครับ อ๋อ
ใช่มันถามว่า มันจะพ่นไม่เยอะเท่ากับปลูกข้างนอก
ครับ
เพราะปลูกข้างนอกมันโดนเต็มๆแล้วมันต้องเขาต้องพ่นตลอดเวลาอยู่แล้วไงค่ะ
อืม
ใช่เดี๋ยวก็ต้องมา ไอ้ต้นพวกนี้มันก็ต้องเดี๋ยวต้องมามัดต้นมัดพยุงต้นให้มันขึ้นอีกค่ะ
ครับแล้วไอ้ต้นที่มันมีลูกแล้วนี่มีให้ดูไหมครับ
มีค่ะเดี๋ยว
ไปดูกันเลย
แต่ช่วงเนี้ยก็คือ มันไม่สวยเนาะเพราะว่ามันฝนตกเยอะค่ะ
ครับ
ฝนตกเยอะมันทำให้เป็นราน้ำค้างซึ่งถ้าต้นใหญ่พวกเนี้ยเราพ่นยาไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะต้นใหญ่พวกนี้คือเราพ่นยาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานของ เหมือนกระทรวงสาธารณสุขเขาเนาะที่เราเพราะว่าอย่างเมลอนของเราอะ เราส่งห้าง
ครับ
ส่งห้างซึ่ง ประมาณ30วันก่อนการเก็บเกี่ยวอะเขาจะไม่ให้โดนสารอะไรสักอย่างเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเราจะพ่นไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้นมันก็คือ โดนราน้ำค้าง ฝนสาดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันความชื้น ในถุงในอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ฝนสาดเข้าไป นะคะแต่อันเนี้ยลงเนี้ย อีกประมาณ3-4 วันก็เก็บแล้วค่ะ
ก็ต้องปล่อยให้มันเหี่ยวแห้งไม่ให้น้ำใช่ไหมครับ
ให้ค่ะยังให้น้ำอยู่ค่ะ
อ๋อยังให้น้ำอยู่
ให้น้ำอยู่ค่ะก็คือเลี้ยงต้นมันแต่ว่าให้ในปริมาณที่ไม่เยอะแล้ว เลี้ยงต้นมันเฉยๆค่ะ
อ๋อ ครับ
เพื่อเลี้ยงต้นมันให้น้ำเลี้ยงต้นไปเฉยๆค่ะแต่ละโรงก็จะมี step ของตัวเองเข้าก็ได้
ครับ
แต่ว่าโรงมันจะค่อยสวยแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เข้าไปดูเลยครับ นี่นะครับเป็นลูกเมลอน
ไอ้ข้างในมันเป็นเนื้อส้มค่ะ
เนื้อสีส้ม
แต่ลายมันจะเป็นลายตะข่ายเนาะก็ท้องว่าตะข่าย
ลายตะข่าย
มันจะออกตะข่ายเป็นตะข่ายอะค่ะเนื้อส้มข้างในเป็นเนื้อส้มค่ะ
อืม
พันธุ์นี้มันจะ เป็นเนื้อส้มกรอบหวานค่ะ
ครับ และไอเนื้อสีเขียวนี่ปลูกด้วยไหมครับ
เออมีปลูกเป็นบางครั้งค่ะแต่ที่นี่ตลาดของที่นี่ส่วนมากอ่ะเป็นเนื้อส้มค่ะ
อ๋อแล้วก็จะส่งห้างหมดเลย
ใช่ค่ะส่งห้าง
แล้วราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคามันก็พอขายได้ค่ะแต่ว่ามันอาจจะแบบ เป็นฮ้องว่า ขายแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ราคาที่สวนกับที่ห้างนี่ต่างกันไหมถ้าเรามาซื้อที่สวนจะได้ไหมราคาถูกกว่าไหม
เออ ราคาที่สวนจะถูกกว่าค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ถูกกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องไปเสีย ให้กับ ซับเขาเนาะ
แล้วอย่างนี้เราขายเป็นชั่งกิโลหรือว่าขายเป็นลูกครับ
เออบนห้างขายเป็นกิโลค่ะขายเป็นกิโลค่ะ
ครับ
บนห้างตีเป็นแบรนด์สวนเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นแบรนด์ของสวนเลยอะค่ะอยู่ที่กิโลละ129ค่ะ
กิโลละ129 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ แต่เราต้องคัดไซส์เนาะ
ครับ
คัดเกรดฮื้อห้างอะค่ะเราต้องเอาลูกที่ใหญ่แล้วก็สวยขึ้นห้างอะค่ะ
ลูกขนาดนี้นะครับเอาจะเอาไปที่ห้าง
ลูกใหญ่สวยใช่ค่ะแต่ถ้าลูกเล็กอะ
ลูกใหญ่ ลูกอย่างนี้ก็
มันก็จะ มันจะกลายเป็นเบอร์บีไปเลยค่ะ
ถ้าเป็นเบอร์บีนี่ขายที่ไหนครับ
เอาส่วนมากเบอร์บีเราใช้ที่ร้านมากกว่าค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่บนห้างเขาจะใช้แบบนี้เลยตัดแต่งไปเลยให้
แล้วในตลาดหางดงนี่มีขายด้วยไหม
ไม่มีค่ะเราไม่ได้ส่งในตลาดเนี่ยค่ะมันจะมีแค่หน้าร้านที่ร้านที่สวนแค่นี้แล้วก็
ครับ
ที่บนห้างแค่นี้ค่ะตลาดใช่ค่ะ
อันนี้ฟาร์มนี้คืออยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอหางดง ต้องมาที่นี่เลยนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากจะ มาซื้อที่ฟาร์มเลยนี่จะได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เรา
ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าอยากได้จริงๆเนี่ยก็คือโทรสั่งไว้ก่อนมันแต่ละอาทิตย์มันจะมีรอบที่เก็บไม่เหมือนกันเนาะ ใช่ค่ะต้องลูกค้าต้องโทรมาเช็คมาถามก่อนว่ามีเก็บรอบวันไหนเก็บไว้ให้เท่าไหร่เงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับงั้นขอเบอร์โทรพี่ฝ้ายเลยครับ
เบอร์โทรของที่สวนนะคะ091ค่ะ8526247ค่ะ
ครับ
เป็นเบอร์ของน้องเจ้าของสวนเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็
ชื่อน้องเบสเนาะ ค่ะ
ถ้าใครสนใจก็เข้ามาชมที่สวนได้เลยแล้วก็เข้ามาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ เราจะมีผลผลิตจำหน่ายก็ต้องโทรเช็คกันนะครับว่าช่วงไหนที่ผลผลิตมีนะครับ อ๋ออันนี้คือลาน้ำค้าง
ใช่ค่ะเป็นราน้ำค้างส่วนมากถ้าราของเราจะเจอเนี่ยจะเป็นราน้ำค้างราแป้งเนี่ยค่ะ
ลาแป้งลาน้ำค้างนะครับคือ
ราแป้งราน้ำค้างแต่ช่วงหน้าฝนน่ะมันจะเป็นราน้ำค้างเนาะ
ครับ
เยอะค่ะ
และหน้าหนาวนี่โรคมันเยอะไหมครับ
หน้าหนาวมันจะมีความเสียหายในเรื่องของ ขนาดของลูกไม่ได้ค่ะ
อ๋อหน้าฝนนี่ลูกจะใหญ่กว่า
ขนาดของลูก ถามว่าลูกใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่ค่ะ คือเมลอนมันไม่ชอบน้ำไม่ชอบอากาศหนาวค่ะมันชอบอากาศร้อนค่ะ
อ๋อ คือถ้าอากาศหนาว
ร้อนแห้งเนี่ย
มันจะโตไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะมันจะโตไม่ค่อยดี มันจะโตไม่ค่อยดีใช่ค่ะลูกมันจะเล็กเล็กอะค่ะ
ครับ
แล้วถ้าให้น้ำเกินลูกมันจะแตก
ครับ
แล้วก็เสียไปเลยอะค่ะ
อ๋อ
ก็ใช้ไม่ได้ แตกเน่าเสียไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เผื่อมีใครอยากสนใจจะปลูกก็ทำตามนี้เลยนะครับว่าเราจะปลูกกันยังไงส่วนคนที่จะมาเที่ยวก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่ฟาร์มเรามีเป็นร้านอาหาร อยู่ตรงนู้นนะครับ มีขายอาหารยังไงมั่งครับ
ก็ที่นี่เนี่ยก็คือเหมือนขายอาหารปกติทั่วไปเป็นร้านอาหารเล็กๆเนาะ
ครับ
ที่เราทำเองอะค่ะแล้วก็จะมี ผลผลิตที่เป็นเมลอนเข้าไปตรงนั้นแล้วก็มีอาหารบางอย่างบางประเภทที่เป็น ทำจากเมลอนเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นพวกเครื่องดื่มหรือเปล่า
เครื่องดื่มแล้วก็มันจะมีพวกเป็นพวกสลัดเป็นพวกยำพวกอะไรที่เราเอาเมลอนไปแปรรูปได้อย่างเงี้ยค่ะเป็นใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ ครับชาวเชียงใหม่ ถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยแชร์กันออกไปนะครับ มาเที่ยวกันนะครับอำเภอหางดงเรามีฟาร์มเมลอนนะครับ นี่ครับ ใหญ่ที่สุดในอำเภอหางดงนะครับมาที่นี่เลยนะครับ ไม่ไกลนะครับอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณสัก 2-3 กิโลนี่เอง นี่นะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ฝ้ายมากครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับก็ขอจบรายงาน เที่ยว สวนเมล่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ช่วยกัน กดติดตามแล้วก็ช่วยกันแชร์ไปนะครับ ชาวเชียงใหม่จะได้รู้จักกันนะครับ สวัสดีครับ